กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องที่ลาวนี่อยากอยากที่จะให้มีผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาขายในลาวเนี่ยพิมพ์ฉลากพิมพ์อะไรเป็นของลาวนะ อันนี้เราพอเข้าใจได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขึ้นมาก็คือต้องผ่านอย.ลาว เออ อันนี้เนี่ยเป็นยังไง อย.ไทยมีไหม <laughs> อาหารและยาไทย มันก็มีเหมือนกันแหละนะ สินค้าจากต่างประเทศก็มาผ่านอย.ของไทย แต่เราก็คงไม่ ก็คงจะ เอ่อ ยังไงอ่ะ มาติดฉลากเอาใหม่หรือยังไง แต่ของเขาเนี่ยถ้าฟังดูเขาอยากให้ติดอย.ของลาวมาจากต้นทางเลยนะ จากประเทศต้นทางเลย และการพิมพ์นี่ ต่อไปถึงเวลาที่กำหนดนี่ก็ให้พิมพ์มาจากบริษัทต้นทางเลย จากโรงงานที่ผลิตต้นทางเลยนะ เพื่อเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงว่าเอ่อให้คนลาวอ่านเข้าใจง่ายก็ได้นะ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าเมื่อคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันกลับมันกลับให้มีคนมองไปอีกแบบหนึ่งนะ แต่แต่ที่มองนี่มันไม่ได้เกิด เพราะว่าเขาจินตนาการเอานะ แต่มันเกิดจากความเป็นจริงเนี่ยไปดูคลิปของน้องบีตัวนี้ก่อน
คือมื้อนี้จะพาพวกเจ้ามาเบิ่งเรื่องมโนมนาของคนลาวกับอ่าคำว่าอันสลากภาษาลาวนะ กับสินค้าอยู่ในประเทศลาวนะ ซึ่งนี่นะนะเราออกมารีวิวถึงเรื่องราวที่เราเข้าไปซื้อของอยู่ในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในประเทศลาวนะเนาะอันนี้นี่เราเป็นอันอินฟลูเอนเซอร์อยู่ในฝั่งลาวหั่นละมีคนติดตามหลายอยู่เนาะและเราหนนะเข้าไปสำรวจว่าอันสินค้าที่เป็นของลาวอยู่ในประเทศเราผลิตขึ้นหนนะมันมีจักอย่างนะซึ่งเราก็ได้ไปสำรวจเบิดอะไรเราก็เลยรวมทั้งหมดท่านก็คือ สิบแปด อย่างนะที่อยู่ในนั้น แต่ว่าทั้ง สิบแปด อย่างที่เราเว้าขึ้นมาหันก็คือมีสินค้าของไทยเนาะการที่เราออกมาเว้าว่าสินค้าซึ่งสินค้าทั้งหมดนะซึ่งสินค้าที่นำเข้าหนะเกือบทั้งหมดที่เขาขายอยู่ในห้างนั่นก็คือของไทยนะเป็นแบรนด์ของคนไทยเกือบเบิดทั้งนั้นเลย บางสิ่งบางอย่างนะอ่ามันก็เป็นของคนไทยแต่ว่าเขามาใส่เปลี่ยนเป็นสลากภาษาลาวนะเพื่อให้คนลาวเข้าใจง่ายขึ้นนะว่านี่ชื่อแบรนด์นี่นะชื่อว่าแนวใดนะและก็ชื่ออัน อันนี้นี่เขาก็สิมีให้เบิ่งหรอกว่าภาษาลาวว่าเขาเรียงอ่าน้ำตาลเท่านั้นเท่านี้เนาะกับอันเครื่องดื่มหั่นนะ ซึ่งเราได้ไปอัน อ่ามโนมนาว่าอันเรสบูหั่นนะเป็นของคนลาวเพิ่นบ่เดนะและก็มียำยำเป็นของคนลาวเพิ่นว่านะค่อยมีคลิปวิดีโอมาให้พวกแกเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
น้ำดื่ม นี่ ตัวนี้เขาสะดุดตากับตัวนี้เนาะ เชื่อมั่นพลังในตัวเจ้า อันนี้เขาเอิ้นว่าผลิตภัณฑ์ของคนลาวบ่ทุกคน มันเป็น เอ็ม ร้อย สปอนเซอร์ แต่ว่าลาวเขานำเข้า น่าจะ ใส่บ่เอาอย่างที่เก้าซะใส่น้ำเนาะ ถึงว่า มันจะเป็นของต่างประเทศก็ตามเนาะ แต่ว่าลาวเขานำเข้ามา อย่างที่เก้า อย่างที่สิบทุกคนยำยำ ยำยำนี่น่าจะผลิตจากยาวรสหมูสับเขียนเป็นภาษาลาวเปิดเจอ
นี่นะนะ แล้วบอกว่าสินค้าอ่าเลสบูหะนะมันกระทิงแดงบอเลสบูบอนะมันเป็นของคนลาวเพราะว่ามีภาษาลาวนะ ซึ่งค่อยจะอธิบายให้ฟังเลยอันอินฟลูเซอร์พวกนี้นะ คือ เขาเขียนเป็นภาษาลาวเพราะอยากให้คนลาวเข้าใจบางคนลาวเขาอ่านภาษาไทยบ่ได้นะถึงแม้แต่เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องแต่เขาอ่านภาษาไทยบ่ได้นะบางคนนะ เพราะว่าสินค้าเขานำเข้ามาจากประเทศไทยซึ่งนะอัน ทุกมื้อนี่นะรัฐก็ได้ออกมาบอกว่าให้ผ่านออ ยอทางประเทศลาวและก็ อ่าเป็นสลากภาษาลาวนะ เขาเฮ็ดขึ้นมานะสลากที่อ่าติดเป็นภาษาลาวเพราะว่าอยากให้คนลาวเข้าใจง่ายนะ ฮู้จักว่านี่ซื้ออีหยังยี่ห้ออีหยังเนาะเขามีอันน้ำตาลจักเปอร์เซ็นต์นะ แล้วเขาผลิตขึ้นแนวใดและที่สำคัญที่เขาให้เป็นภาษาลาวเพราะว่าเขาอยากให้คนลาวฮู้คำเตือนว่าเด็กน้อยอายุเท่านี้อายุนี้ อ่าควรดื่มบ่บ่ควรดื่มบ่นะ เจ้าอย่ามโนมนาว่าเป็นของคนลาว มันเป็นของนำเข้ามันบ่แม่นของคนลาวมันยังเป็นของต่างชาติอยู่มันยังเป็นของฝั่งไทยอยู่เพียงแต่เขาเอามาใส่ภาษาลาวแล้วเจ้าจะมโนมนาว่าเป็นของคนลาวบ่ได้
เนี่ยเราจะเห็นว่านี่ขนาด ยูทูบเบอร์คนนี้ เป็นคนดังนะผมเคยดูเขาอยู่สมัยชอบดูเพลงลาวนะ อินฟลูเอนเซอร์แล้วเขาบอก <laughs> ผมไม่ไม่ค่อยถนัดนะเรื่องนี้ก็คือเป็นคนดังขนาดคนดังยังเข้าใจผิดนะครับว่าเนี่ย กระทิงแดงเรดบูลเนี่ยเป็นของลาว เป็นของที่ผลิตในลาวนะ เป็นของของของลาวหรือของผลิตในลาวประมาณนี้ของผลิตในลาวนั่นแหละแล้วก็ยำยำก็เป็นของผลิตในลาว อันนี้เนี่ย เราดูแล้วเนี่ย เหมือนว่า เออจะ มันจะเข้าเขากับที่ ที่รัฐบาลภาครัฐลาวเนี่ยกำลังเร่งให้ทำหรือเปล่า คลิปตัวนี้นี่ออกใกล้เคียงกันนะกับกับแจ้งการตัวนั้นที่บอกว่าให้ให้ทำฉลากของลาว ฉลากของลาวนี่ส่วนมากเราก็มองในทางที่ดีเนาะว่าคนลาวบางคนก็อ่านภาษาไทยไม่ออกหรอก ฟังเนี่ยฟังออกแต่ว่าอ่านไม่ออก พออ่านไม่ออกปั๊บ <coughs> ถ้าพิมพ์พิมพ์ฉลากเป็นของลาว เช่นส่วนผสมมีอะไรบ้าง มีน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ มีไขมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาอาจจะได้เข้าใจแล้วเลือกเลือกผลิตภัณฑ์ที่ถูกนะ ถูกกับตัวของเขา สิ่งที่เขาอยากอยากใช้ อันนี้นี่พอเข้าใจได้ มันเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์กับกับประชาชนลาวนะ แต่สิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่นี่ เราไม่ไม่ไม่พูดนะว่ามันจะทำให้ประชาชนลาวนี่มีได้ซื้อสินค้าที่แพงขึ้น เพราะกระบวนการมันยุ่งยากขึ้น แต่สิ่งที่มันทำให้มันดูแล้วมันเป็นเป้าหมายหรือเปล่า นั่นก็คือพอพิมพ์เป็นลาวหมดแล้วนี่ เป็นภาษาลาวหมดแล้วเนี่ย จะทำให้ประชาชนนี่ คิดไปเหมือนหนุ่มคนนี้ไหมว่าเนี่ยของลาวนะ <laughs> ของผลิตในลาวของลาวนะ นี่หรือเปล่า แล้วพอคิดอย่างนี้เป็นไง มันก็พอชื่นใจอะนะ ประชาชนลาวอาจจะพื้นอาจจะปลื้มใจภูมิใจดีใจนะทำให้ภาครัฐได้หัวเราะได้ยิ้มหน่อยนะ ดูดีกว่าถูกกดดัน เขาพูดเรื่องถนนเป้เพอยู่ทุกวันเลย หรือเรื่องอื่นอยู่ทุกวันเลย อันนี้หรือเปล่าเป็นจุดประสงค์ จุดประสงค์ตัวนี้นี่พูดง่ายๆถ้าผมพูดแบบไม่เกรงใจนะ เพราะว่าหลอกลวงนะแบบนี้ เพราะว่าอะไร ถามหน่อยว่าการที่มีสินค้าผลิตในประเทศ ซึ่งพยายามรณรงค์กันว่า เอาถ้าประเทศอยากไม่อยากขาดดุลการค้ามาก ก็ต้องรู้จักผลิตผลิตเองใช้เองในประเทศ ความหมายตัวนั้นนี่คือการผลิตในลาวนะครับ การผลิตในลาวไม่ใช่ว่าเอาเอกสารของลาวมาผลิตในไทย หรือผลิตในเวียดนามผลิตในจีน แล้วส่งไปขายที่ลาว อันนั้นเป็นสิ่งนำเข้าเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ยิ่งยุ่งยากขึ้น สินค้ายิ่งแพงขึ้น ถามว่าบริษัทในไทยเขาไม่สนหรอกครับ คุณมาสั่งของเขาเหรอ หรือคนไทยมาสั่งของเขาก็ทำให้ เอ่อ แต่คือยังไงอ่ะ ค่าใช้จ่ายมีก็บวกเข้าไป มันก็เป็นราคาที่แพงขึ้น คนที่รับเต็มๆก็คือประชาชนลาวนะ พ่อค้าเขาไม่มีทางขาดทุนหรอกครับ คุณอยากหาวิธีการอะไรมาเขาก็ไม่ได้สนนะ เขาก็ทำให้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าเขาเขาเขาอยากขายตามกำหนดของเขา ก็คือเอากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆเขาก็ต้องเลิกครับ เออ แต่ถามว่าเราได้อะไร คำว่าลาวนี่คือประเทศลาวทั้งหมดได้อะไร การที่ส่งเสริมให้เขาผลิตสินค้าในลาวนี่ อย่างน้อยคนงานก็คนงานของลาว ได้ทำงาน แม้จะมีเป็นโรงงานจีน คนจีนมาทำบ้าง ซึ่งตำแหน่งสูงๆ แต่ตำแหน่งที่ธรรมดา คนลาวก็ต้องได้ทำ ได้ทำได้ได้เงินจุนเจือครอบครัวนะ อันนี้ต่างหากที่เขาบอกว่าให้ผลิตในลาว ผลิตในประเทศตัวเอง ไม่ใช่ว่าผลิตประเทศไหนก็ตามให้ใส่ฉลากเข้าไปไป เข้าใจว่าอยากให้ประชาชนอ่านได้อ่านเข้าใจ แต่ว่าสิ่งนั้นมันต่างประเทศที่เขาส่งเข้าไปขายเขาไม่ได้สนหรอก อีกอย่างหนึ่งนะครับ สินค้านำเข้านี่ไม่ใช่ว่าคนจากต้นทางเขาจะส่งเข้าไปขายนะครับ เป็นคนจากในประเทศนั่นแหละ มาสั่งซื้อสินค้าเข้าไปขายในบ้านตัวเอง พูดง่ายๆคือเป็นคนนำเข้า เพราะฉะนั้นเขาก็ยังขายราคาเดิม คุณนี่เขาเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจใหม่อ่ะสมมุติว่าตามใจคุณอย่างนี้อ่ะตามใจคุณ ถ้ามันเพิ่มขึ้นอีกสัก สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องแจ้งให้ทราบว่านี่นะ คุณก็ต้องทำเพราะอะไร เพราะรัฐบาลคุณประกาศให้แล้วว่าต้องทำแบบนี้นะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ห้ามเข้ามาขาย เพราะฉะนั้นคนนำเข้าเขาก็ต้องทำให้ได้เนี่ยบางคนว่าประเทศไทยลำบากแล้ว เขาไม่สนหรอกครับ เออเหมือนกับลาวเงินเงินกีบลาวแข็ง เขาก็ไม่สนเพราะอะไร มันแลกที่ไทยไม่ได้ เขาขายราคานี้คุณจะแข็งไปยังไงก็แล้วแต่ผมขายร้อยบาท คุณจะไปแลกเป็นเงินกีบเหลือสามร้อยกีบต่อบาท ก็ไม่ไม่ได้สนใจ เพราะผมขายร้อยบาทเป็นเงินไทย คุณเอาเงินไทยมาซื้อ หรือไม่คุณก็เอาเงินดอลลาร์หรือเงินหยวน ซึ่งอัตราแลกเขามีมาตรฐาน แต่เอามาไม่ได้จริงๆก็คือเงินกีบไม่เอา <laughs> เห็นไหม สุดท้ายคนต้นทางก็ไม่ไม่ไม่โอเค ถามว่าผมนี่พูดนี่ เป็นยังไงไม่อยากให้เขาทำแบบนี้ อยากให้ทำครับ แบบนี้อยากให้ทำ แต่อยากให้คนลาวรู้ว่า นี่ไม่ใช่สินค้าลาวนะเออไม่ใช่มาดิสเครดิตรัฐบาลนะภาครัฐนะว่าไม่มีปัญญาส่งเสริมการผลิตในประเทศต้องใช้วิธีให้เขาพิมพ์ฉลากให้ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่สิ่งที่อยากให้ทำลาวจะรอดพ้นได้ก็คือผลิตในประเทศครับ อย่างน้อยแรงงานของลาวก็จะได้เงิน อีกอย่างสินค้าบางอย่างมันใช้เขาเรียกว่าส่วนประกอบองค์ประกอบวัตถุดิบนะมันใช้อยู่ในสถานที่ซึ่งเขาผลิตสมมุติแป้งนัวนะแป้งนัวนี่สินแป้งนัวนี่ผลิตมาจากอะไรครับมันสำปะหลังนะถ้าผลิตในลาวมันก็จะทำให้ลาวไม่จำเป็นต้องส่งเข้าไปขายที่อื่น ขายตรงนั้นก็ได้ราคาแล้วเนี่ยมันประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้นี่มองไปว่า ภาครัฐเนี่ยต้องการโกหก ปิดหูปิดตาคนลาวว่าให้เข้าใจว่านี่คือของลาวนะเออลาวผลิตได้แล้วนะแล้วก็เฮอย่างนั้นใช่ไหมเหมือนอินฟลูเอนเซอร์คนนี้บอกว่านี่คือของลาวดูตลกน่าดูนะอันนี้แหละผมถึงบอกว่า เอ่อเจตนาบางทีมันก็มองให้ดีมันก็ดี มองไม่ดีมันก็เป็นเรื่องไร้สาระเพิ่มเพิ่มอะไรเพิ่มภาระให้แก่ตัวเอง แทนที่จะไป มุ่งเน้นที่ผลิตสินค้า นะเอาถามว่า มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายแต่ว่า อีกเส้นทางหนึ่งมันดีสมมุติสมมุตินะคนลาวนี่อ่านภาษาไทยไม่ได้เพราะฉะนั้นจะซื้อว่าโอ๊ยกูเป็นโรคเบาหวานกูจะกินได้ไหมน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ย แต่พอดีสินค้าแบบเดียวกันนี่ผลิตที่ลาว พิมพ์ลาวหมดเลยแทนที่เขาจะซื้อของไทยเขาไม่ซื้อแล้วเขาไปซื้อของลาวเพราะเขาอ่านเข้าใจ อย่างนี้ต่างหากที่มันจะเป็นประโยชน์แก่ลาว <laughs> ที่ทำตอนนี้ไม่เป็นประโยชน์นะผมบอกเลยเป็นโทษให้แก่ประชาชนประชาชนได้จ่ายเพิ่มขึ้นแน่นอนครับอันนี้เนี่ยวิจารณ์ไปแค่นั้นแหละอยากปรับก็ปรับไม่ไม่ปรับก็แล้วแต่อย่ามาดีใจกับคนอื่นผลิตสินค้าให้เขาไม่ได้ผลิตสินค้าให้เขาผลิตสินค้าขายให้ นะถ้าผลิตสินค้าให้คือส่งของมาเขาผลิตคุณเอาไปนี่มันก็คนละอย่างกันนะโอเควันนี้นี่หวังว่าจะจะพอมีข้อ เขาเรียกว่าข้อเสวนากันนะว่า คนลาวเองได้ฟังก็มีความคิดยังไงก็แทนที่จะด่าผมอย่างเดียวก็ <laughs> เม้นมาคุยกันบ้างว่าโอเคไหมแบบนี้มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ